ครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ ป้าๆ ลุงๆ อาๆ ทุกท่านครับผม ครับ มื้อนี้พ่อคำเพชรก็ลงมาลองมองไล่มองคือครับผม มาลองมองไล่มอง เพิ่นว่าปลาขึ้นหลายเนาะ ปลาขึ้นหลายมื้อนี้ ไปเบิ่งพ่อใหญ่ตัว พุ้นพี่น้อง พุ้น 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 พ่อใหญ่ตัวเพิ่นเข้ามาแล้ว เพิ่นว่าได้หลายคักว่าซั่น หลอดนี่มาเบิ่งเบิ่ง บ่มีหม่อง บ่มีมองเลยบ่ลูกพี่ มีแต่ปลาบ่
มีแต่ปลา
โอ้ย พี่น้องเอ้ย มีแต่ปลาปากแม่ใหญ่
ๆ มีแต่ปลา มีแต่ปลาพุ้น
อุ้ย
เห็นบ่ปลาพี่น้อง ปลา มาซื้อเอาแน่ มาซื้อเอาแน่
พี่น้องเอ้ย พุ้น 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 ปลาโปดปลา ย้อนแขนหนึ่งบ่ลูกพี่
เออ
ฮะ ย้อนแขนหนึ่งตัวนั้นพี่น้องเอ้ย พ่อคำเพชรไปสร้างมองก่อน โอ้ ถืกดี ถืกคักพี่น้องเอ้ย ไป ถืกหลายปลา
มาถ่ายไหม
โอ้ย
เอาหยังผมมาหาเห็ดเนาะ
อุ้ย พี่ปลาหนังพี่หัว
พี่
มาหาเห็ดสิได้หยังมา
ปลาเข่งปลาคังพี่น้องเอ้ย ปลาเบ็ด ปลาเข่งปลาคัง
ปลานี่
โอ้
ปลาเข่ง ปลากุดบอก ปลายางไหลเบิดมื้อนี้ฮะ
ไหลเบิด ปลาถืกขนาดเลย ก็ยังลงได้ปลาหลาย
สอบเพิ่นสิได้เอาหยังมาหาเห็ด
พี่น้อง
บ่ค่อยสิปลดปลาใส่เด้อฮะ
เดี๋ยวไปลุ้นไป พ่อคำเพชรสิไปลองมองก่อนพี่น้อง ไปลองมองก่อนปลาขึ้นเนาะ พี่น้อง มาลุ้น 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 พ่อคำเพชรมาลองมองไล่มองมื้อนี้ มันสิมา มาลุ้น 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 มีปลาบ่มื้อนี้เนาะ มาลุ้นกันพี่น้อง โอ้ย เลือดตีน มาลุ้น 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 มาลุ้นกันครับ มาลุ้นกัน มองก็ย้อนตื้นๆ เนาะพี่น้อง น้ำมันขุ่นเนาะ น้ำขุ่นบ่ได้ย้อนเลิกได น้ำขุ่น โอ้ย พี่น้อง นี่ต้นน้อยๆ เนาะ โอ้ พี่น้อง พี่น้อง โตแรก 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 สู้ยึกๆ มันนี่แหละคือ ฮะ
ปลาปากบ่พ่อ
ปาก โอ้ ตัวที่สองแล้วพี่น้อง ตัวที่สองแล้ว นี่ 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 ปลา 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 พี่น้อง ปลา มันสู้ยึกๆ มันย้อนตื้นเนาะ
ใช่
ปลาพี่น้อง ปลา นี่พี่น้อง ปลา ปลา ปลาปากเนาะ
ปลาปาก ปลาปาก มีแต่ปลาปาก
โอ้ ถืกอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย ปลา ถืกอยู่ ตายละ คือบ่ถืกได้หลายเนาะ โอ้โห พี่น้อง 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 ปลาปากใหญ่ โอ้ย ปลาปากใหญ่
ปลาปากใหญ่
โอ้ ปลาปากใหญ่ ถืกเขาลุ่มตัวนั้น ปลา ถืกเขาลุ่ม
สามลุ่ม เอาจักสองวาเป็นไดเด้อเฮ้ย
สวยแน่ มันสิลงวาหนึ่งไปแล้วนี่ มาพี่น้องมา โอ้ ปลาหน่อยก็หลายขนาดเติบเนาะ โอ้ พี่น้องเอ้ย ปลา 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 พี่น้อง ปลา ปลาครับ ปลา ปลา ปลาถืกมอง ปลาถืกมอง โอ้ย พี่น้องเอ้ย ปลา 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 ทางพุ้นก็โผล่กันขนาดเนาะ ใช่ล่ะ คือบ่หลายๆ เนาะ เยิ้มถีบเลยแม่ ถืกไปเรื่อยๆ ล่ะพี่น้องเนาะ ถืกไปเรื่อยพี่น้อง ถืกไปเรื่อย บ่หลายแต่ว่าก็ถืกไปเรื่อยๆ เด้ ถืกไปเรื่อยๆ ครับ ถืกไปเรื่อยๆ ปลาหน่อยก็พอปลาหน่อยถืกมอง มันพันเนาะ ฮะ พี่น้องนะ ปลา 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 ฮะ ไอ้เก่งเนาะ <laughs> ปลาเก๋งพี่น้องเอ้ย ปลาเก๋ง ปลาเก๋ง ปลา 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 ปลาพี่น้อง มาม่วนนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ปลา ปลา
ปลา มีแต่ปลาน้อย ปลาปากตัวบักใหญ่บักใหญ่หั่นน่ะ
เอ้ย แต่ปลาอีเก๋งมองพ่อคำเพชร
เอ้ย
มีแต่ปลาอีเก๋ง ปลาอีเก๋งน้อยฮะ
เออ
ฮะ น้องเอ้ย
ปลาใหญ่มันก็ถืกขาวลุ่มพู้น
ปลาใหญ่ถืกขาวลุ่มพู้นนี่
ย้อนตื้นหลายเนาะพ่อ
ย้อนว่าหนึ่งก็แล้วเดี๋ยวเบิ่ง
วิดปลานะเบิ่ง
ย้อนมองตื้นโพดพี่น้องเอ้ย ย้อนตื้นโพด
ถืกขาวลุ่มเบิด
ขาวลุ่ม ถืกขาวลุ่ม
ถ้ามันถืกขาวลุ่มเห็นบ่ ปลาปาก จะย้อนตื้นโพดพ่อเพิ่น ปลาน้อย ปลาน้อยก็ได้มานำเพิ่น ปลาปาก
โอ้ย ถืกอยู่พี่น้องครับ ถืกห่างๆ เนาะ ห่างๆ แต่ถืกสุดยาวสุดมองอยู่ดอก <laughs> พี่น้องเอ้ย
หากถืกห่างๆ เนาะ บ่หลาย มีแต่ปลาปากได้ล่ะ ปลาปาก มีแต่ปลาปาก
ส่วนสนั่นนี่เด้ พี่น้องเอ้ย ถ้าปลามันสิถืกทางปลายเนาะ
ใต้ลุ่ม
อีก ปลามัน
ย้อนตื่น
ถืกอยู่ต้องว่าปลาใหญ่ ถ้าปลาใหญ่ถืกอยู่นอก
ถืกขาวลุ่มเลย
มันบ่ถืกใกล้ฝั่งดอก ปลา ใส่ละมองข่อยว่ามันสิเข้าเกาะดอนขี้กาก ถืกช่วงกลางมองนั่นแหละ
ลงลุ่มเบิดแล้ว มันสวย
พี่น้อง ปลาครับ ปลา ปลา ขาวลุ่มขาวเทิง
มันลงขาวลุ่มเลย
ขาวเทิง ขาวกลางๆ บ่ถืกลุ่มปานใด อยู่กลางก็มีแหละ แต่ธรรมดาเนาะ เอ้ย ถืกสุดลงอยู่เด้อปลาเนาะ ถืกสุดมองอยู่ปลาปาก
แต่ปลาปากก็ โอ้ย ปลา ปลา
ปลามีแต่ปลาปากเด้อ
จ้า ปลาจ้า
ปลามีแต่ปลาปาก
โอ้ย ออนซอน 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 ออนซอน
โอ้ เกือบเข้าดอนขี้กาก พ่อคำเพชร
โอ้ย
มองเข้าไปฝั่งหลาย
ไหลลาวขึ้นอีกติล่ะ
ไปเรื่อยๆ ล่ะ ไปเรื่อยๆ ล่ะพี่น้องเอ้ย
โอ้ย ปลาปาก
สุดมองพุ้นล่ะ ขึ้นไปเรื่อยๆ ล่ะ ว่านี่
โอ้โห
ไปเรื่อยๆ เนาะ
ฟีด
ไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย สุดๆ มองปลาปาก
ปลาปากมีแต่ใหญ่ๆ แต่แม่ใหญ่
ๆ คือข้างนอก พี่น้องเอ้ย
สุดโล่งเลย สุดขาวเลย
ขาวเทิงขาวลุ่มสุด สุดๆ มองพี่น้องเอ้ย สุด
อุ้ย
สุดๆ มองเลย ถ้าปลายแห้งถืกดี ที่แม่ใหญ่ๆ
โอ้ย สุดสุดสุด สั่น สั่นท้าย
จบแล้ว เบิดแล้ว
สุดแล้ว
สุดมองเลย
โอ้ มาน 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 ที่มีแต่ปลาที่
ครับผม ไป คลิปนี้ มาน มานพี่น้อง เดี๋ยวพ่อคำเพชรเขาไปปลดปลาเนาะ ไปพี่น้อง